เจ้าพี่เจ้าน้อง พลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล พระนามเดิมหม่อมเจ้าเฉลิมศึกยุคล ประสูติ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2493 ปัจจุบันพระชันษา 75 ปี ท่านหญิงศรีสว่างวงศ์ บุญจิตราดุล พระนามเดิมหม่อมเจ้าศรีสว่างวงศ์ยุคล ประสูติ 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2489 ปัจจุบันชันษา 79 ปี เป็นพระโอรสพระธิดาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเฉลิมพลทิฆัมพร ประสูติแต่หม่อมทองแถมยุคลณอยุธยา สกุลเดิม ประยูรโต ภาพ พระองค์เจ้าเฉลิมศึกยุคล และท่านหญิงศรีสว่างวงศ์ในพิธีบำเพ็ญพระกุศลอุทิศถวายรัชกาลที่ 6 เมื่อวันพุธที่ 26 พฤศจิกายน 2568 ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร ที่มาภาพ HTBB มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา